จิตตกแก้อย่างไรดี ตอนที่ธัญทำธุรกิจนวดหน้านะคะ ธัญได้ แปด หลักตอนปีที่ สาม ช่วงที่ได้ปีที่ สาม ปีที่ สี่ ก่อนที่เราจะได้ แปด หลัก เราก็มีความรู้สึกว่าเงินมันไม่นิ่ง มันได้บ้างไม่ได้บ้าง เดี๋ยวก็ไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการ เราก็เริ่มรู้สึกว่าหน่อยละ สิ่งที่เราทำมันใช่ปะไอสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมันใช่เวของเราหรือเปล่า คือตอนนั้นก็คุ้นคิดแต่เรื่องแบบเนี้ย ยิ่งพอเราคิดแบบเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้จิตเราตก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 ขึ้นเรื่อยๆ พอจิตเราตกอะค่ะ พลังงานของเรามันก็ตกแล้วเราก็รู้สึกว่าหมดไฟ รู้สึกว่าแบบไม่อยากทำต่อฮันก็มานั่งคิดแบบอืมแต่คุณรู้ไหมคะวิธีการที่จะทำให้เราหายจากการจิตตก คือการเปลี่ยนคำถามใหม่ให้กับตัวเอง ตั้งคำถามใหม่ แทนที่เราจะมานั่งตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันดีหรือเปล่า มันใช่สำหรับตัวเราไหมตั้งคำถามใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น เราจะทำยังไงให้อาชีพนี้มันสามารถสร้างเงินดึงเงินเข้ามาได้ทุกทิศทาง พอเปลี่ยนคำถามใหม่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ ธัญตั้งคำถามนี้กับตัวเองปุ๊บนะในสมองคิดหาวิธีการเลยทันทีว่าเราจะหาเงินวิธีการไหนดี เราก็กลับไปดูว่าตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียโลกออนไลน์มันเป็นช่องทางที่หาเงิน คือจริงๆเราก็หาเงินในช่องออนไลน์อยู่แล้วล่ะแต่แบบทำไมมันยังได้ไม่เยอะเราผิดพลาดตรงไหน เราก็ไปเรียนรู้ค่ะ ไปเรียนรู้จากคนเก่งธัญก็เริ่มที่จะไปเรียนรู้เลยตอนนั้น ตอนนี้ธัญเริ่มเรียนจริงๆนะธัญเริ่มเรียนวิชาการพูดก่อน ไปเรียนกับเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยที่เขาสอนคือค่าเรียนตอนแรกๆนะที่เราเริ่มต้นทำธัญก็ไม่ได้มีเงิน เริ่มเรียนในราคาหลักพัน พอเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จมากขึ้น เราก็ไปเริ่มเรียนกับครูที่เขาเป็นมืออาชีพจริง ๆ ที่เขาสำเร็จจริง ๆ ก็เริ่มเข้าไปเป็นราคาหลักหมื่น แล้วก็ไปเรียนอีกคลาสหนึ่งนะคะ ก็คือการเอาตัวเองมาอยู่หน้ากล้อง ซึ่งคลาสนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีเงินคือเทหน้าตักหมดกระเป๋าจริง ๆ หมดตัวหมดในการจ่ายเงินนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยไปเรียนก็เกือบร่วมแสนวันเดียวนะคะ พอไปเรียนจบเราก็เอาวิชาความรู้มาพูดมาทำคือเรียนแล้วลงมือทำทันที พอเรียนแล้วเราได้ลงมือทำจริง ๆ มันปรากฏว่าเราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้ธัญอยากจะบอกทุกคนเลยค่ะว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่จิตตกอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังหมดไฟ คุณกำลังรู้สึกว่าหมดพลังเปลี่ยนคำถามใหม่ให้กับตัวเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนคำถามนะคะ อย่าไปย้ำคำถามที่ไม่ดี อย่าไปย้ำคำถามที่ทำให้ตัวเองพลังตก ให้ถามคำถามตัวเองว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้น เราจะทำยังไงให้เราได้เงินจากอาชีพที่เราทำให้เงินไหลหลั่งมาทุกทางนะคะ เปลี่ยนคำถามกับชีวิต ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนค่ะครูธัญสอนทำธุรกิจความงาม